โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่พวกเรา Team Frigid นะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็อยู่ในแวนดีอีกเช่นเคยครับกับในช่วงของบล็อก D-LBT ศูนย์ สาม นั่นเองนะครับผมก็เป็นการเจอกันนะครับระหว่างทางฝั่งขวานะครับคุณชัยวัฒน์นะครับผม มาเป็น deck powerful ครับผมแล้วฝั่งซ้ายเป็นอะไรครับโคเซต้าครับผม
เป็น deck ใหม่ครับฮาเซริต ตัวกระต่าย
อ่าก็มาดูกันครับสีชมพูของเก่าที่ได้รับของเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับกับ ของใหม่เนี่ย ฝั่งไหนเป็นผู้ชนะกันในเกมนี้นะครับผมเลือกไปก่อนหลังเรียบร้อยแล้วฮะทางฝั่งคุณชัยวัฒน์จะได้ฝ่ายบุกก่อนนั่นเองนะฮะ ช่วงระหว่างสับ deck ก็โฆษณาในส่วนของกิจกรรม แจกของฝากจากโอซาก้านะครับผมไปเล่นกันได้นะครับที่คลิปโอซาก้ากันเลยนะครับผม และเริ่มเกมได้เลยครับผม Stand up Vanguard ฮะ เข้าถึงคุณชัยวัฒน์ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้ง draw trigger ครับ ride มาครับผมเรลันเจ soul blast หนึ่งครับ ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่ง ปรับ soul ให้เหลือศูนย์ครับ เพื่อที่จะให้ ตอนที่ ride จาก ride deck ไม่ต้องทิ้งมือแล้วผ่านเลย
เข้า turn ครับ ก็ทิ้ง ride เป็นจัสติน skill เมื่อโดนทิ้งใน turn เรานะครับ จะ soul blast call ลงมาช่องที่ไม่มี unit อยู่ได้ แล้วก็ van ตีครับ ได้เช็คคีพลัง ผ่าน turn
เข้า turn คุณชัยวัฒน์ครับ แล้วจะ ride เป็นตัวของเอลทีนครับ soul ไม่มีครับ ride แบบฟรีๆ การนั่งเช็คเทคเล็กน้อยครับ แล้วลงมาครับเป็นตัวของนาร่าฮะ counter blast หนึ่งครับผมเลือกการ์ดจาก soul หนึ่งใบครับ call ลงช่อง rear ที่ว่างอยู่ฮะ แล้วต้องทิ้งมือจะตามจำนวน การ์ดใน soul นะซึ่งจังหวะนี้ไม่มีไม่ต้องทิ้งฮะ call ลงหลัง rear เลยครับ ตามมาด้วยตัวน้องมิวสตาร์ฮะ boost van ครับปวดโจมตีเลยฮะ มีปัด สองพัน ด้วยนะครับผม drive check ไม่มีอะไรฮะ แล้วเลนซ้าย ปวดมาได้ หมื่นห้าพัน การ์ดมิดมาแล้วผ่านฮะ
เข้า turn ครับ ทิ้ง ride นะ ride เป็นสีขาวพิสุทธิ์อันไม่แน่นอนฮาซิดนะครับ แล้วก็ skill ของเกรดหนึ่งที่โดน ride ทับนะครับ จะได้ call เกรดสองหรือต่ำกว่าในมือลงมาหนึ่งใบ แล้วตัวนั้นจะได้ skill ที่เมื่อตีเสร็จ จะได้จั่วหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปใต้กอง ก็ได้บวกสองพันด้วย แล้วก็ call ยูอิกะนะ เอา van ตีข้างครับ ได้เช็คเป็น draw trigger นะครับ อุ้ยอันนี้การ์ดปิวนะมีอะไร แล้วก็โจมตีครับ ตัวที่ตีเป็นชิลเฟียนะครับ ถ้าตีฮิตจะมี skill เพิ่มนะครับ แล้วก็ตีฮิตนะตีฮิตของตัวนี้บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ตี hit Vanguard นะสามารถเอาไปใต้กองเพื่อจั่วหนึ่งแอดมได้นะครับ อ่าตัว skill ของซิลเฟียเอาไว้ใต้กองจะเป็นค่า cost นะ แต่ว่าตัวเอาไว้ใต้กองของ skill ride line เนี่ยเป็นผลนะ เราสามารถกด skill ของตัวเกียร์สองก่อนเพื่อจั่วหนึ่งแล้วก็ให้ resolve skill ของหลายๆจั่วได้
กลับเข้า turn คุณชัยวัฒน์ครับผม ไหลมาครับผม Coming Beauty ครับ เอลมิเนีย จังหวะนี้ลงมาครับผมเป็นน้องร่มฮะ โซบานหนึ่งครับ เลือก Vanguard หนึ่งใบครับ บวกห้าพันนะ แล้วน่าจะหวดเลยครับ น้องร่มหวดโจมตีฮะ แล้ว counter blast สองครับ บวกหมื่นจนจบอ่า turn นี้ฮะ ถ้า Vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าที่มีชื่อว่าเอมิเนียในชื่อการ์ดนะผม จะได้ทำการ drive check นั่นเองฮะ ไม่ได้ขออีกฝั่งเกรดสามด้วยครับ สองหมื่นครับหนึ่งได้ ได้เช็คมาครับ Critical Trigger ฮะ โอ้โหช็อตนี้ตึงอยู่ฮะแล้วคีที่ rear ฮะ ปัดพลังไปที่ van ครับผม take มาสอง dam ครับ Vanguard หัวโจมตีครับ สามหมื่นหกพัน มีการเช็คเทคเล็กน้อยฮะ แล้วได้เช็คครับ heal trigger ฮะฟื้นฟูถึง damage โยนพลังไปที่ข้างฮะโคเซต้าตกมาเป็น draw trigger ครับ ไปจ่อที่สี่ damage แล้วก็ skill ของ Vanguard ครับ ทิ้งมือลุกขึ้นมาครับ แล้วก็ครั้งต่อไปที่จะกด text เนี่ย counter blast ลดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ skill ของอ่ามิวสตาร์ครับผมนำไปใต้กองครับ counter charge แล้วก็ปัดแถวหน้า สองพันนั่นเองฮะ ตอน boost นะฮะนี่ลืมวางเฉยๆแล้วก็เลนซ้ายครับ ตีครับ บวกไปอีกหมื่นครับ มีคีย์อยู่แล้วด้วยฮะ คราวนี้ได้กระจกมาเลยนะครับผม พอตัว rear ได้ไดคีมานี่ค่อนข้างที่จะ Impact พอสมควรนะฮะ กดดันสุดๆ แล้วกำลังเลือกทิ้งมือแล้วทิ้งมือมาครับได้เช็คมา heal trigger ครับ heal ไม่ได้แล้วครับแล้วผ่าน turn เลยฮะ
แล้วเข้า turn นะ ทิ้ง ride ครับ ใช้เป็นอ่าชื่ออ่านยากนะครับเรียกฮาเซริสเกรดสามแล้วกัน skill ไล่ไล่เกรดสองนะครับถ้าโดน ride ทับด้วยเกรดสามติดชื่อฮาเซริสนะ soul blast หนึ่งครับพอเกรดสามต่ำกว่าหนึ่งใบลงมาแล้วจน ขอ ไปที่หลัง van นะครับตัวที่ call เป็นเกรดสองนะครับ deck นี้มันมี สลับหลังมาตีได้นะครับ แล้วก็เลื่อนเกรดหนึ่งขึ้นไป ลงมาเป็นบับเบิ้ลนะครับเซรีนตัวนี้เป็นตัวสลับนะครับ แล้วก็ลง แอนเนลิเช่นะครับแล้วก็ skill ฮัสลิครับ counter blast หนึ่งเลือก rear guard ไม่เกินห้าใบนะครับได้พลังบวกสองพัน แล้วก็จะได้ skill บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ตี vanguard จะได้จั่วหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปไว้ใต้กล่อง แล้วก็ถ้าเลือก rear guard สามใบขึ้นไปตัว van จะบวกหมื่นนะครับ แล้วก็ตัวของยูกะถ้ามีคนอื่นลงมาในแถวเดียวกันจะบวกห้าพัน แล้วก็เกตหนึ่งเปิดก่อนนะครับ just ทีนะครับตีเลย skill นะครับ ของเซรินนะครับถ้า boost ให้ rear นะครับแล้ว van เราเป็นเกรดสามที่ชื่อฮาเซริสจะ boost บวกอีกห้าพันนะครับ ตอนนี้ตีออก สิบสองสี่สิบหกยี่สิบเอ็ดนะครับขอแค่หมื่นเดียว และได้ฮิวการ์ดมานะครับ skill ครับตีเสร็จเอาไปไว้ใต้กองแล้วก็จุดหนึ่ง แล้วก็ skill ของเซดินครับเมื่อจบการต่อสู้นะครับ soul blast หนึ่งอ่าย้าย rear แถวหลังช่องกลางหนึ่งตัวนะครับไปไว้แถวหน้าที่ไม่มี unit แล้วก็ van ตีครับ เช็คฮิวอยู่ได้นะครับ พลังให้ข้างขวาแล้วก็ second check ไม่มี trigger แล้วตกมาเป็น front นะแถวหน้าหมื่น แล้วตีต่อนะครับ ด้วย Analyse นะแล้ว ปล่อยไปก็ตก front อีกรอบนะครับบวกอีกหมื่นนึง skill Analyse นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ถูก boost นะครับเอาเข้า soul นะครับแล้วก็ชี้หนึ่งคนบวกห้าพันแล้วก็จาก skill ที่ได้จาก van จะได้จั่วหนึ่ง ตรงนี้ถึงจะไม่ได้เอากลับใต้กองก็ยังได้จั่วนะครับเพราะว่ามันเป็นผลของ skill ไม่ใช่คอร์ด แล้วขวาตีสองพันห้านะครับตีไม่เข้านะครับแต่ว่าก็ตีไปก่อนนะครับเพื่อจะได้จุดหนึ่ง แล้วก็ผ่าน turn ครับ
เข้า turn คุณชัยวัฒน์ครับผม เรียกว่า ต่อดุใช้ได้ครับ แล้ว Persona Ride มาฮะ ส่วนหนึ่งฮะแล้วมีการ เปลี่ยนหน้า van นะผมบอก ถ้าไม่ซื้อหรูไว้ครบก็จงยืนไปไม่หรูไปซะ นะครับผม ก็มาเป็นมิวสตาร์คอมาข้างหลัง van ฮะ ช่วยยังไงบาสเหมือนเดิม แล้ว soul blast หนึ่งครับ โดย skill ของ ตัว เรลันเจครับ เพื่อจวนหนึ่งฮะ ทิ้งหนึ่งจวนหนึ่งฮะ เหมือนจะหาตัวตีครับตอนนี้เหมือนมือมีแต่ trigger ครับ เช็คดูไปหน่อยครับคุณชัยวัฒน์ฮะ ไม่ค่อยมีตัวตีเท่าไหร่ฮะ <coughs> ขออภัยฮะ อืม
แต่อันนี้ดูหล่นจัดเลยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนพอไม่มีตัวตีเริ่มลนแล้วฮะรู้สึก trigger ออกมาเยอะครับ ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะคุณชัยวัฒน์ แล้วน้องร่มตีครับ counter blast สองครับผมบวกหมื่นได้ได้เช็คฮะ เรียกได้ว่าแอบมีความรู้สึกว่าจะได้ไม่ออก และไม่ออกจริงฮะโคเซต้าเช็คไปครับไม่มีอะไร vanguard หัวโจมตีครับ ข้างหลังปัดแถวหน้าสองพัน ได้มาเป็น front ครับบวก shield แล้วสองได้เข้าครับแบบแรกไม่มีได้สองยังมี front อยู่ฮะ แล้ว run skill ครับ vanguard จับลูก ค่าคอครั้งต่อไปลบหนึ่งฮะ counter blast แล้วก็หงาย dam ฮะ โดยตัวน้องเกตหนึ่งครับกลับใต้กล่อง ช็อตนี้เลนขวาครับกดโจมตี counter blast หนึ่งฮะ บวกหมื่นได้ได้เช็ค แล้วตอนนี้แรงมากฮะเพราะว่ามีบวกพลังจากทั้งเพอร์แล้วก็ทั้ง front ฮะโคเซต้า take มาและไม่ใช่ critical trigger ครับ แต่ว่าตกเป็น heal ด้วยฮะ อยู่ที่สี่ dam เท่าเดิมครับ เลนซ้ายหัวโจมตีไปครับ สามหมื่นแปดเอาขอแพ้ครับสี่หมื่น มีปาสองพันด้วยฮะได้การ์ดมาเรียบร้อยครับแล้วผ่านเธอเลย
แล้วก็กลับเข้า turn persona อะไรอ่ะจุดนี้ ในเวลาตอนนี้ถึงเวลาเอาคืน เพราะว่า ต้นเกมที่เขาตี trigger สมรัวๆนะครับไหลสี่ dam โคตรไว อันนี้ก็เป็นบาปกรรมนะครับ
โอ้ยอันนี้
ตรงช่วงกลางเกมก็เลยไม่มีตัวตี
อันอันนี้แค้นนะฮะส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวนะ
นี่ครับ ใช่นะครับเขา trigger เยอะกันไปครับสมควรแล้วไม่มีตัวมาลง
<laughs>
นี่ นะเอ่อคอนะคอเป็นหน้า van นะครับแล้วก็เกตหนึ่งสองตัวนะ เกตหนึ่งคือเอมไลนะครับเอมไลบอกว่าถ้ามี rear ใบอื่นสามใบหรือมากกว่าจะบวกห้าพันนะครับ ก็คือพลังจะกลายเป็นสิบสอง
เอ็ม
แล้วก็ยูกาบวกห้าพันนะครับ แล้วก็ skill van บวกทุกตัวสองพัน แล้ว van บวกหนึ่ง แล้ว van นำนะครับสามหมื่นสาม สองได้ การสองได้เข้านะครับ เช็คแรกบอร์ดนะครับเช็คสองก็บอร์ดนะครับ มันช่างต่างกันเหลือเกิน
<laughs>
อันนี้ยังดีนะครับได้คนนี้จั่วเยอะไม่งั้นน่าจะไม่งั้นน่าจะแพ้ละ อ่ะแล้วก็เอเมไลตีนะครับ บูทด้วยเซริน เซรินบูทได้เพิ่มอีกห้าพันนะครับ เลนนี้บวกไปหมื่นสี่นะครับกลายเป็นสามหมื่นเจ็ด เราลองใช้วัดคิดหนักตรงนี้ แล้วเลือกเทคเลยครับแล้วไม่มี trigger ครับ ตีเสร็จครับกับใต้กองจุดหนึ่ง แล้วก็เซรินครับสวัสด แล้วก็ย้ายไปด้านหน้า แล้วก็ตีต่อนะ ตัวนี้จะเป็นสองหมื่นสี่นะ ได้มาหมื่นห้า ก็กลับใต้กล่องจวนครับ ก็แวนนะครับนะหน้าแวนตีได้มาอีกสามหมื่น ตรงนี้กด skill ยูกะก่อนนะสวัสดหนึ่งเอาขึ้นมือแล้วก็ skill จวนหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลับใต้กองนะเพราะยืนมือแล้วก็จบ turn
กลับเข้า turn คุณชัยวัฒน์ครับ ไม่มีเพอนะฮะ ลงน้องฮาปี้มาครับผม มีการ recheck text เล็กน้อยฮะ แล้วตีครับผม counter blast หนึ่งฮะ ชี้หนึ่งตัวผัดบวกห้าพันได้ครับผม ชี้ไปที่เลนตัวเองเลยครับ ได้การ์ดมา van แล้วก็ boost เสร็จถ้า van powerful ฮะลุกครับ van ตีครับ แล้วได้เช็คมาไม่มีอะไรไม่มีอะไรฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ จับลุกแล้วลดคอร์สไปครับ สำหรับการจ่ายครั้งหน้าแต่ว่า เหมือนจะกดแค่ฮาปี้หรือเปล่าฮะแต่ไม่แน่ใจว่าลืมปัด ลืมปัดแท่งให้ผมหรือเปล่า แต่เหมือนยังไงโคเซต้าก็ take ไปอยู่ดีครับไปจอดที่ห้า dam แล้วผ่านเธอเลยฮะ
แต่กลับมาเข้า turn นะ persona ride อีกรอบนะจากตัวที่ยกขึ้นไปถึงแล้ว ตอนนี้ ทางน้องชัยวัฒน์นี่สถานการณ์ย่ำแย่นะครับห้า damage มือก็จะหมดแล้วด้วย แล้ว call มาเป็นมิเลียนะครับมิเลียบอกว่าเมื่อลงมา counter blast หนึ่งนะครับหาเอเมไลจากกอง call ลงมานะครับ แล้วก็สับกอง เป็นตัว combo กันนะครับ อ่ะแล้วก็ขอครับ ขอเป็น Adorable Shooter นะครับ เมื่อลงมานะถ้า van เราเป็นฮาเซริสเอาเกรดสองต่ำกว่าในมือเข้า soul หนึ่งใบครับแล้วก็ดูของกองเจ็ดใบครับอ่าจะเลือกเกรดสามที่พลังหมื่นสองหรือต่ำกว่าหรือเกรดสองพลังเก้าพันหรือต่ำกว่าหรือเกรดหนึ่งพลังเจ็ดพันหรือต่ำกว่านะครับไม่เกินหนึ่งใบ call ลงมาได้ครับ แต่ว่าถ้าไม่ call หรือจะได้จั่วหนึ่ง ก็คือมันจะเป็นพวกตัวที่พลังไม่ถึง gap มาตรฐานนะ
พวกพิการใช่ไหมครับ
ใช่อ่าใช่ครับพวกพลังพิการนะ ซึ่งก็คือทุกตัวครับนอกจากตัวมัน หน้าแวนแล้วก็ยีกา ไม่ call ครับได้จั่วหนึ่ง แล้วก็กด skill ต่อ skill ฮาเซริสครับคนบวกสองพัน ก็ ยูกะกับเอมิไลบวกห้าพันนะ แล้วแวนหวดแล้วครับสามหมื่นสาม น้องชัยวัฒน์ตอนนี้ใช้แล้วเช็คได้หนึ่ง พี จี นะครับ ตรงนี้สี่ wave นี่รอดยากนะครับน่าจะต้อง over อันนี้ ไดเข้าไม่ใช่นะวันนี้ยังเท่ากันอยู่สามสามต้องอีกห้าพันนะครับถึงจะได้เข้าอันนี้เป็นไดเข้า แล้วก็เช็คครับมาเป็น heal trigger ครับเรียบร้อย อ่ะน้องน้องชัยวัฒน์ต้องหวัง heal ไม่ก็ over แล้วครับตรงนี้
ไอฮิวหมดแล้วฮะ อันนี้หวังแค่ over อย่างเดียวเรียบร้อย
อ่ะ เอาเอาเอาเรียบร้อยครับ
<laughs> จบเกมกันไปครับผมผู้ชนะฝ่ายของโคเซต้านั่นเอง โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคู่ show match ในครั้งนี้ครับโคเซต้าครับคิดเห็นยังไงบ้างครับผมกับ deck ใหม่ของใหม่ที่เอามาโชว์กันในวันนี้ครับผมกับสายน้องตุ๋ย
อ๋อของผมใส่อ่าก็คือของผมที่เป็น deck ใหม่โดยสมบูรณ์นะครับก็คือไม่เคยมีสระของซาบองมาก่อนเลยก็คือ deck นี้มัน มันแค่น่าสนใจครับที่ผมรู้สึกว่า deck มันดูตลกดีครับที่มัน <laughs> ทำไมเราต้องเล่น unit พลังพิการด้วยครับผมก็เลยลองไปหาพลัง unit พลังพิการที่มันเก่งที่สุดทั้งหมดที่ผมพอจะหาได้มารวมๆกันแล้วก็จัด deck นี้ขึ้นมา ผลรวมโดยภาพรวมมันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับมันก็ไม่แย่เพราะว่าตัว van มันแจกเทคให้ทุกตัวที่ทำให้มัน เหมือนเราได้ ได้มือได้มือคืนเนาะจากการที่เราลงไปตีแล้วก็มันหายไป แต่ทีนี้มันก็จะมีช็อตกำไรอยู่บ้างตรงอย่างเช่นยูกะที่มันยกขึ้นมาได้ แล้วก็ได้จั่วอยู่ก็คือทำให้เรากำไรมือบวกหนึ่งนะครับกับตัวที่มันมี skill call อีกคนมาจาก deck อย่างตัวมิเลียที่มัน call เอมิไลออกมาได้เนาะเป็นคู่กันอะไรอย่างนี้เราก็จะได้กำไรมือนิดหน่อยนะครับก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆประคองบอร์ดไปเรื่อยๆมันก็พอจะเล่นได้ครับไม่แย่เท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ
ครับ ทางฝั่งของ Powerful ก็ได้รับของเสริมมาในระดับหนึ่งฮะ ถือว่าคุณชัยวัฒน์นี่ต้นเกมนี่ เช็คได้ดีมาก <laughs> เออเช็คเช็ค
อ่าใช่ครับเก่งเลย ก็ก็เด็ก อ่ะ
เออเช็คได้
เด็กเลียได้ได้แวนได้ได้ครับได้เยอะๆครับ
เออ ได้ได้ดีครับ เช็คได้ดีนะ แต่ว่าอาจจะ เช็คเก่งไปหน่อยนะไม่มีตัวเล่นนะครับผมช่วง กลางกลางเกมนะครับผมก็จะขาดเรียไปหน่อยนึง แต่ว่าก็ได้โชว์ประสิทธิภาพประมาณนึงครับ ก็เป็น deck deck ฮาๆน่าตลกดีนะครับน่าน่าจะสนุกด้วยนะครับผมก็ไปลองกันได้นะครับผมกับตัวของ Powerful ที่มีของเสริมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบคุณในส่วนของ Membership ทุกท่านนะครับที่กดกันเข้ามานะครับผม ก็สำหรับ อ่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการอัพคลิปน้อยไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็จะกลับมาอัพปกติแล้วนะผมต้องขอกราบขอบคุณ member ที่กดสนับสนุนกันเข้ามาด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านใดไม่ได้กดสนับสนุนทาง member ก็ไม่เป็นไรครับผมสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับผมด้วยการกดไลค์นะครับผมหรือว่าเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างใต้คลิปนี้ครับผมเพื่อเป็นการดัน engage ให้กับพวกเรานะผมหรือจะเป็นการกด subscribe ก็ได้ครับผมเพราะว่าฟรีและทุกท่านสามารถเปลี่ยนใจตลอดเวลานั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝากกิจกรรม อ่าของฝากจากโอซาก้าด้วยนะครับผมเพียงแค่เข้าไป อ่าเล่นในส่วนของการคอมเมนต์นะครับผม ซึ่งกฎกติกาจะอยู่ภายในคลิปนะครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้ครับสำหรับคลิปโอซาก้านั่นเองนะครับผมลุ้นรับของฝากจากที่นั่นนั่นเองนะครับเป็น อ่าของฝากเกี่ยวกับ Vanguard นี่แหละนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน